เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด-19 ค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในชุมชนพร้อมค่ะ อยู่ชุมชนโพธิ์ศรี 1 และ 2 นะคะ เทศบาลเมืองมหาสารคาม นางวริธา จันทรา ประธานแม่บ้านมหาดไทย และก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเนาะค่ะ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดค่ะ มอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด-19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน ที่ได้รับผลกระทบในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นี่ล่ะ การชุดธารน้ำใจนี่ก็มีหน้ากากอนามัยพร้อมนะคะ ไปพร้อม 60 ชุดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นี่สถานการณ์การแพร่ระบาดนี่เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนชุมชนโพธิ์ศรี 1 และ 2 นี่ได้รับผลกระทบ กะบ่สามารถออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านได้ตามปกติค่ะ ขาดรายได้ที่สิมาจุนเจือ หรือว่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามก็ได้ร้องขอเพื่อขอรับความช่วยเหลือไปทางเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามนี่ล่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้มีการมอบข้าวสารอาหารแห้ง บรรเทาความเดือดร้อน ถือว่าเป็นเบื้องต้นนะคะ กับพี่น้องประชาชนก่อนค่ะ
เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เฮ็ดงานเพื่อสังคมค่ะ
แม่นค่ะ
ผู้ใดเดือดร้อนช่วยเหลือ ไฟไหม้ น้ำท่วมพายุถล่มนี่เพิ่นก็ไปช่วยแบบนี้ค่ะ
แม่น แม่นค่ะ